สวัสดีค่ะทุกๆคน กลับมาอีกครั้งนะคะในช่องเพชรชาชาแนลค่ะ วันนี้ก้อยกลับมาในตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงเช้าแล้ว ก้อยเพิ่งไปจะไปตรวจ mailbox มานะคะ แล้วก็มาดูกันว่าก้อยได้อะไรค่ะ ดีใจมากเลย Cooper can you move baby you wanna go with mommy let's go แทนแทนแทนก้อยได้รับเมลจากสถานทูตแล้วนะคะ ก้อยได้รับใบพาสปอร์ตแล้วเย้ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็ใช้เวลาไม่ถึงเดือนเนาะประมาณ สาม สามอาทิตย์กว่าๆก็ได้รับเล่มแล้วนะคะ ก็จะได้กลับเมืองไทยสมใจแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องพาสปอร์ตแล้ว แต่ก็ต้องมาดูมาเช็คกันก่อนนะคะว่าชื่ออะไรจะถูกต้องไหม แล้วก็รูปภาพจะเป็นยังไง ตื่นเต้นจังเลยค่ะทุกๆคน เดี๋ยวก้อยขอตรวจก่อนมาเปิดพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่ก้อยไม่ให้ดูข้อมูลหรอก แต่ว่าก้อยอยากจะมาเปิดดู ได้แล้วพาสปอร์ตแล้ว ดีใจจังเลย คูเปอร์ เย้ mommy going to Thailand เย้ <laughs> นี่ไง เดี๋ยวดูชื่อก่อน ถูกต้องค่ะ อ๋อ ข้างใน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีรูปภาพของก้อยด้วย นี่ แล้วก็จะเป็น สิบ ปีนะคะ ก้อยดูวันหมดอายุก่อน เย็บ เป็นใช้เวลาในการทำ สิบ ปีค่ะ รูปภาพก็ไม่น่าเกลียดมากค่ะ not bad เอาดีใจจังเลย จะได้กลับประเทศไทยสมใจแล้ว บัตรนี้ ไอ้พาสปอร์ตนี้ก็จะหมดอายุในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ อีก สิบ ปีข้างหน้าเลย ดีใจจังเลยที่ไปทำมา ดีใจมากเลยค่ะทุกคน ก็ได้รับพาสปอร์ตแล้ว เย้ ได้กลับเมืองไทยสมใจ <laughs> ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ถ้าเกิดได้ดูคลิปวิดีโอวิดีโอก่อนหน้านี้ก็ก็บอกว่าก้อยไปทำพาสปอร์ตมาเนาะ ก็ยังตื่นเต้นว่าเมื่อไหร่จะได้รับ และตอนนี้ก็ได้รับแล้วค่ะ ก็ถ้าเกิดก้อยไปเมืองไทยเมื่อไหร่ก้อยก็จะอัพคลิปวิดีโอไปเที่ยวเมืองไทยว่าไปทำอะไรที่เมืองไทยบ้างนะคะ ถ้าอย่างนั้นก้อยก็ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลย แค่อยากจะมาอัพคลิปให้ทุกๆคนได้ดูกันค่ะ ถ้างั้นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย